ฮัลโหล สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม วันนี้มาเจอกับช่อง MaxKung อีกแล้วนะ แล้วก็วันนี้ผมก็จะมา สอนวิธีลงแล้วก็สอนวิธีโหลดด้วยนะครับผม ก็ แจกด้วยนั่นเองนะ มันก็คือ อ่า ฟอนต์ Minecraft ภาษาภาษาไทยนะครับผม ก็ จะทำให้ทุกคนเนี่ยสะดวกสบายมากขึ้นนะ นี่ ซึ่งนะครับผมฟอนต์ ภาษาไทย Minecraft นี่ช่วยได้หลายอย่างมากๆเลยนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ ดูสมุด สมุด Enchant นะ อ้าวแปดเดือน ไม่เป็นไร อ่าดูสมุด Enchant ตรงไหนวะ สมุด ปรับแบบนี้แล้วกันค่อยถนัด สมุดอ่ะนี่นี่นี่สมุด Enchant นะ มันก็จะบอกนั่นเอง นี่นะอันนี้คือป้องกันหนึ่งอ่า มันก็บอกเยอะอยู่นะ เอาไปเช็คดูได้ อันนี้คือก่อสะท้อน ก็มันมันก็ช่วยได้เยอะ อ่ะไหนลองแบบ enchant ดู เดี๋ยว อ่านี่แล้วก็สมุด โต๊ะวางหนังสือ อ่ะสมุด วางเลย ปึ๊บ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 โอเค enchant ปาบคอย อ่ะ ก็จะมีทนแบบ แบบอะไรนะ ทนธนูสี่แล้วก็ ความทนทานนี่ก็คือสาม ก็คือแบบไม่แตกง่าย น่าจะมีแค่นี้มั้ง มันก็ช่วยได้เยอะ เยอะ อืม เยอะเลยสำหรับใครที่อ่านอังกฤษไม่ออกอย่าง อย่างเช่นตัวผมเอง ก็อ่านได้บางคำเลย อ่ะ สำหรับใครที่อยากไปดู ตอนสอนแล้วก็ กดไลค์ฮะ กดไลค์สิรออะไรล่ะ ไปดูกัน let's go โอเคนะครับผมสำหรับวิธีโหลดแล้วก็วิธีลงนะครับผม ให้ทุกคนเนี่ยกดลิงก์ที่ใต้คอมเมนต์ของผมนะครับผม แล้วก็ กดแล้วมันก็จะเข้ามาหน้านี้นะฮะ แล้วก็ให้ ให้ทุกคนเนี่ยโหลดอันไหนก็ได้นะสำหรับผมจะโหลดเป็นสละ สละที่เป็นแบบไอติมนะ อ่ะ กดโหลดไปเลย ถ้ากดโหลดแล้วมันก็จะขึ้นมาอยู่ตรงนี้นะ นี่นะครับผม แล้วก็ทุกคนก็รอมันโหลดเลย พอโหลดเสร็จแล้วนะครับผมไม่ต้องไปลงอะไรทั้งสิ้นนะครับผม ให้ทุกคนเนี่ยแตะไปที่ไฟล์ของมันเลยนะครับผม แตะไปเลย แล้วมันก็จะมีรูปไอคอน Minecraft นะครับผม ให้ทุกคนกดเข้ารูปไอคอน Minecraft ไปเลย โอเคนะผมเข้ามาแล้วมันก็จะเข้ามาใน คำว่าโหลด Resource Pack นะครับผมก็รอมันโหลดแป๊บนึง สำหรับใครที่มันโหลดมาผมก็ไม่ต้องตกใจนะครับ มันทำได้เหมือนกันนะครับผม อ่ะ แล้วก็ให้ทุกคนนะครับ กดเข้ามาที่ตรงนี้นะ Setting นะ แล้วก็ เลื่อนลงมา หาตรงนี้นะ กดเข้าไป แล้วก็ นี่นะครับผม มันก็จะอยู่ตรงนี้ให้ทุกคนเนี่ย กด ติ๊กไปเลยนะครับผม แล้วมันก็จะเข้ามาอยู่หน้านี้นะ แล้วทุกคนก็กดออก แล้วมันก็โหลด Resource Pack แป๊บนึง อ่า เริ่มเปลี่ยนแล้ว อ่า นี่ครับผมก็เปลี่ยนแล้วเรียบร้อยนะ ก็เรียบร้อยนะครับผมสำเร็จแล้วนะครับ โอเคครับผมสำหรับเพื่อนๆที่ชอบคลิป แบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ผมด้วยนะครับผม บ๊ายบายครับ เจอกันคลิปหน้าครับ